สวัสดีค่ะ พบกับช่อง iJUSTreview กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสมัครแอป ทรูไอดี อันดับแรก ถ้าในเครื่องยังไม่ได้ติดตั้งแอป ทรูไอดี ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยก่อน สำหรับตอนนี้เราได้เข้ามาใน Play Store เพื่อทำการติดตั้งแอป ทรูไอดี นะคะ ก็คือพิมพ์ ทรูไอดี แล้วก็ติดตั้งค่ะ รอสักพักหนึ่งค่ะ เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเปิดแอปค่ะ หลังจากเข้าแอปแล้วมันจะถาม permission ว่าเราจะอนุญาตให้มันเข้าถึงตำแหน่งที่ตั้ง อนุญาตให้เข้าถึงสื่อรูปภาพ และไฟล์อุปกรณ์หรือไม่ เมื่อเราตอบเรียบร้อยแล้วให้เราไปคลิกที่ Login ค่ะ จากนั้นให้เราคลิกที่ Sign Up แล้วก็กรอกเบอร์มือถือที่เราต้องการใช้สมัครค่ะ ไม่แน่ใจว่าใช้เบอร์ค่ายอื่นๆได้ไหม แต่เท่าที่ลองดูมาเห็นเขาบอกว่าใช้เบอร์ค่ายอื่นได้นะคะ สามารถใช้เบอร์ค่ายอื่นนอกจาก True ได้ แต่ในตอนนี้เราใช้เบอร์ของทางค่าย True สมัครนะคะ หลังจากใส่เบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้เราใส่รหัสด้วยค่ะ จากนั้นให้คลิกปุ่ม Sign Up อ่า ไม่ผ่าน มามาดูกันค่ะ คือ password ที่เราใส่อะค่ะ มันต้องอย่างต่ำแปดตัวอักษร แล้วก็มีอักขระพิเศษ แล้วก็มีตัวเลขด้วย เดี๋ยวเราจะมาตั้ง password ใหม่นะคะ เราสมัครอีกทีหนึ่ง หลังจากใส่ password ตามที่มันบอกเรียบร้อยแล้ว ให้กด Sign Up อีกครั้งค่ะ มันจะขึ้นให้เรากรอก โอ ที พี เพื่อยืนยันนะคะ โดยเราสามารถดู โอ ที พี ได้จาก เอส เอ็ม เอส ที่มันส่งมาให้ค่ะ หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราคลิก Continue ค่ะ มันจะขึ้นว่า Your TrueID account is ready ก็คือสามารถเริ่มใช้งาน ทรูไอดี ได้เลยค่ะ ก็มันก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาหาเราด้วยว่าคุณทำการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ หน้าตาของแอป ทรูไอดี หลังจากทำการสมัครและล็อกอินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแอป ทรูไอดี นั้นทำอะไรได้บ้าง มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในคลิปหน้านะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ